สำหรับนักเรียนทั้งหลายคงจะเคยได้ยินมาแล้วว่าขันธ์ห้า ในบทสวดมนต์ประจำวันก็มี แต่ว่าอาจจะรู้แต่ชื่อ ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ละอย่างเป็นขันธ์เรียกว่าขันธ์ทั้งนั้นคำว่าขันธ์แปลว่ากองหรือส่วน ส่วนทั้งห้านี้ คืออะไรบ้าง คือรูปหมายถึงส่วนที่เป็นร่างกายเรียกว่ารูปขันธ์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น เป็นความรู้สึก พอใจไม่พอใจยินดีไม่ยินดีสุขหรือทุกข์ความรู้สึกนี้เรียกว่าเวทนา หรือเวทนาขันธ์ และความ สำคัญ มั่นหมายหรือความจำได้หมายรู้ แล้วก็สำคัญมั่นหมายตามความหมายรู้ว่าเป็นอะไร เช่นความสำคัญว่าสวยไม่สวย ว่าหญิงว่าชาย กระทั่งสำคัญว่าตัวตนว่าของตนว่าสัตว์ว่าบุคคลอย่างนี้เรียกว่าสัญญาหรือสัญญาขันธ์ ทีนี้ก็มาถึงความรู้สึกคิดนึก คิดไปตามอำนาจของ ความรู้สึกอะไรมาปรุงแต่งมันก็คิดไปคิดดีคิดชั่ว คิดเป็นบาปคิดเป็นบุญคิดเป็นกุศลเป็นอกุศลอะไรก็ตามก็เรียกว่า สังขารหรือสังขารขันธ์ นี่เป็นความคิด สังขารคำนี้มุ่งหมาย เอาเฉพาะตัวความคิด สังขาร คำเดียวกันนี้ในที่บางอื่นหมายถึงสิ่งทั่วไปทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรใน ฐานะที่เป็นสิ่งปรุงแต่งแล้วก็เรียกว่าสังขารทั้งนั้น แต่ถ้าสังขารในเบญจขันธ์นี้หมายถึงความคิด ทีนี้ก็มาถึงวิญญาณคือความรู้แจ้งต่ออารมณ์ที่มากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเอง ความรู้แจ้งทางอายตนะเหล่านี้เรียกว่าวิญญาณ หรือวิญญาณขันธ์ ที่ว่าจะศึกษากันอย่างวิทยาศาสตร์นั่น ก็ให้รู้จักสิ่งเหล่านี้จริงๆเมื่อไร อะไรเกิดขึ้น ทีนี้เราก็ไม่ได้สนใจที่จะรู้จักสิ่งเหล่านี้จริงๆได้ยินแต่ คนเขาบอกหรืออ่านจากหนังสือ ว่ามีขันธ์ห้า คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ก็จำไว้ในลักษณะที่เป็นความจำ หรือคล้ายกับความฝันเสียมากกว่า แล้วก็คิดเอาหรือเข้าใจเรื่องนั่นต่อไป ตามที่ว่าอยากจะคิดอย่างไร อย่างนี้มันเลือนเป็นเรื่องแบบปรัชญาเป็นเรื่องคาดคะเน อย่างนี้ใช้ไม่ได้ จะต้องมารู้จักในสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ทั้งห้าแต่ละขันธ์กันนี้ให้จริงๆ ขอให้ตั้งใจฟัง ให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้า แต่ละขันธ์นี้ให้จนได้